สบายดีทักทายสบายดีพี่น้องฝั่งไปมันยังเอาชีพาพี่น้องไปชมภาพบรรยากาศอ่าอยู่ที่ถนนหนทางอยู่ของอ่าถนนทางของเซโนยามแรงนะทุกคนนะเซโนยามแรงตอนนี้จะเป็นเวลาประมาณหาเมงแรงพี่น้องเนาะหาเมืองแรงเดี๋ยวมาหาเมองเย็นนั่นเองทุกคนเดี๋ยววันนี้เขากำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ของเขาพาพี่น้องติดตามชมภาพบรรยากาศเซโนยามแรงนั่นเองทุกคนเนาะในกับถนนหนทางฝั่งลาวพี่น้อง เป็นเม่ได้เป็นวันเสาไไร์ยังไงเนาะรถอาชีพบุคอยลาลได้มาจมูกแมนวันราชก,การไปน้องจะได้กับไปติดตามชมกันไปเนาะบรรยากาศยันบงาแบงแลงของเฮาในวันนี้ไปน้องก่อนจะไปติดตามชมกันอย่าลืมเด้อไปน้องที่ก็มาติดตามชมคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็อย่าลืมสวยกดซับสไครต์กดไลค์กดแ,แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในการที่คลิปต่อไปในเพื่น้องเป็นการรีวิวเส้นทางบ้านเฮาไปานอ้องอาชีพบุใหญ่บัโตทำอ่าอยู่ต่างประเทศแต่ว่าเป็นบ้านเฮามันก็ สำบันฮาวไปน้องนะบันฮาก็คือบ้านเฮาวฮานันแหละไปน้องจะได้กระพุ่มใจในความเป็นลาวเมื่อวันที่15ไปน้องติดตามสุภาพอากาศไปน้องไปติดตามชมกันเลยตอนนี้ฮอยู่ที่ถนนหมายเลข9นะไปน้องเนาะอ่าเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์3ประเทศนั่นก็คือ,คอเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยประเทศลาวแล้วก็เวียดนามไปน้องเนาะเส้นทางเส้นทางนี้มัน อาจจะมีรถบรรทุกขนส่งสินค้าจากฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็เวียดนามไปนองอาสาประเทศนี่คือเห็นทางนั้นนี้จะเป็นรถไทยเไปนองนี่ไปน้องเนาะรถจากฝั่งไทยรถบรรทุกชิ้นค้าต่างๆจะมาไปนองเนาะว่าจะไปโดนบัวจะแมนแต่รถบรรทุกเรื่องนี่ฝั่งไทยนี่กทางั้านนี้เนาะรถจะมาจากประเทศไทยแนประเทศลาวเนาะแต่ลาประเทศตัวเส้นทางนี้เหมือนเส้นทางทารเดาสำคัญเป็นเส้นทางที่เพิ่น ใส่สัญจรมันถูกคนชมคินค้า,าเปนงะาน่ัหมล่ะเนาะมันนี้่ฮะพาพี่น้องมาติดตามชมภาพบรรยากาศการเดินทางเส้นทางของเฮาพี่น้องเส้นทางฝั่งลาวก็จะมีประมาณสองเลน,นพี่น้องเส้นทางอาจจะบกควางอาจจะหุดอาจจะบกควางสัมปางประเทศพี่น้องเนาะจะเป็นเส้นทาง2เลนจะนั้นมาได้เก้านี่พี่น้องนี่หน่ะพี่น้องอันนี้ก็บกรรยากาศยังแรงกดกับมีแน่ อ่าม so well. <t> ีบบมีแน่น้องเป็นวันเสาร์พี่น้องเงาแรงบรรยากาศของเฮาในวันนี้นะทุกคนนะวันนี้เราจะเดินทางอ่านเป็นแบบอ่เดินทางแบบอย่างแบบชิ่ๆนะพี่น้องห้อยง่ายทางเก็บพาบรรยากาศเงาแรงให้พี่น้องได้เบิ่งนํากันในเช็คพี่น้องจากตอนนี้เฮามาฮอตจุดนี้เป็นอ่าจุดจีเป็นขึ้เพื่อเอื่นว่าวงเวียนเซโนพี่น้องนะวงเวียนเซโนตัวนี้แมนอ่า นี่ทางตะดันนะเป็นวงเวียนเซนโนพี่นาะว้าวประมาณนี้นะทุกคนนะบรรยากาศของเราก็จะประมาณนี้ไปพี่น้องติดตามเราไปยำกันจ้าตอนนี้เราก็เดินทางไปเรื่อยๆทุกคนเก็บภาพบรรยากาศอ่ายามแรงน้ำพี่น้องอะตะนเวีนใกล้จะตกดินแล้วตอนนี้พี่น้องเอ็มบ่างด้านหน้า เราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะทุกคนนี่ก็ตรลางผานะในการสัญจรยมแดงะกะจะประมาณนี้พี่น้องตอนที่เราไปถ่ายคลิปให้พี่น้องในบึงนี้ก็คือช่วงยามแรงๆประมาณ5้าโมงเย็นประมาณนี้พี่น้องห้าโมงเย็นเนาะเดินทางไปเรื่อยๆทุกคนนี่ตอนนี้ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะรถต่างๆ่าี่งนอนเด,ดินทางไปเรื่อยๆด้วยกันพี่น้อง ตามสภาพนการยำแรงก็จการจ้าทุกคนจ้า มือนี้อยู่ทางฝั่งลรานะพี่น้องในช่วง4โมงหาโมงแรนจะได้มีฝนตกเกิดขึ้นพี่น้องนะีะมีฝนตกจึสังเกตเห็นอยุข้างทางจะมีเห็นนำนะห้นนำขังอยู่นาพี่น้องเนื่องจากว่าฝนตกกะที่ว่ากระตกแห้งแต่ว่าบรดเพี่น้องเห็นห้น้ำขังนิดน,นึงพี่น้องนะฝนตกห้มเขาที่ว่าพี่น้องประชาชนเกี่ยว เราเพี่น้องะที่เกี่ยวภาคไฟบริเทียปั่นนี่ยเราบริเทียปั่นแล้วก็ถือว่าล้วไปพี่น้องแต่ว่ามันมีฝนตกเราเห็นให้ห้ำเขาห้ำน้ำที่กำลังเก็บเกี่ยวในตอนนี้ก็ถือว่าก็เทียบบนปั้นไรพี่น้องะรางบ่แห้งก็ต้งบ่ดนยังไงแห้งอยู่แต่บ่โดนแต่ว่าถือว่าโอเคตากในดึงเขาเขาถือว่าแห้งแล้วพี่น้องเนาะจะได้กระทรวงนี้กระทรวงเก็บกู้เขาในปีอย่างเี้ก็เป็นกำลังใจพี่น้องะสาวหานาเนาะให้เก็บเกี่ยวให้สำเร็จไปไวเพี่น้องเนาะ ก็เนี่ยเกเ่ยวกับบรรยากาศในการเดินทางไปเรื่อยๆทุกคนจากฝั่งลาวของเราวันนี้ถนนฝั่งลาวจ้าพี่น้องจ้า วันนี้เราก็เดินทางใกล้เชีย่ยฮอดทางแบงที่นไก่เซโน่เพี่น้องมาฮอดนี่ฝนก็แห้งมาตกแหนะ้งเนนงงงลยพี่น้องเราสังเกตเห็นน้ำยู่ขานทางกับหงลายน้องแต่นจะเปี่ยนลายกวาเป็นน้องเนาะเห็นไหมเป็นน้องเมืม่อนี้กัฝนตกเห็นให้ชุ่มเย็นไป็ลายเตอะแต่กอะอาจจะบมถึกใจในการเรบหถึกใจพี่น้องที่ว่ากำลังเก็บกุกเขาดาติบอทสำสัมเร็จมีในฝนทำมาเป็นน้องเนาะแต่ก็มีสัมเร็จแล้วก็ถือว่าเราตายพี่น้องเห็นงเพี่น้องตอนนี้ฝนตกไม่แจ๊บเปน้องจ้า ให้บอกพี่น้องขณะที่เรากำลังเดินทางจากเข้าสู่ขอบเขตทางแบยยงแล้วพี่น้องพิมไก่เซโนอันริชูถ้ารักพี่น้องนะการดูกามสนใจด้วยกันจะพี่น้องวันนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศสองขาทางอยู่ที่เซโนมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันในยามแล้วแดงอย่านันนะตอนนี้จะใกล้จะถึงแล้ว ทักแบงก์ฟิ้งไก่เซโน่สสดีเพื่อนๆได้มีการปรบปูบูรณนะพนะี่น้องเนาะมี่น้องตอนนี้กำลังจะหอดแล้วเป็นเหตุเป็นวงเวียนใหญ่พี่น้องแต่ก่อนนี่แมนจะไปทางาใดก็ได้แต่ว่าตอนนี้มันจะมีเซ็นึ้นและการเซ็นลองตอนนี้นจะพาพี่น้องไปแต่เขามาหอดจุดนี้พี่น้องเขาต้องเลี้ยวขัวตอนนั้นมันมีสาทางเลนเลี้ยว้ายกับเลี้ยวเขาต้องเลี้ยวขัวพี่น้องนี่เนาะเลี้ยวขัวพี่น้องนี่ตอนนี้เราจะมาหอดพิ้งไก่ เซโนกันเนาะทางแบงตีงไก่เซโนตอนนี้ก็ฝนตกนักฟอสกวนอยู่ท hey. ี um ่ทางอยู่ที <m mer in noise> ่ทางแบงพ้นไก่เซโนกันเนาะหน้าบรรยากาศแบบชุ่มเย็นยามดังแล้พี่นเนาะอยู่ที่พีนไก่เซโนวงเรียนทางแบงนั่นเองทุกคนมาฮอดจุดนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่มีสองแยกอีพี่น้องเนาะ สำหรับอ่าไปซื้อนี่จะไปอ่านคนรหลวงยังจันเมืองหลวงของสอปปอ,ปอลาน,นเองทุกคนแต่ว่าถาเลียวซ้ายพี่น้องจะไปอ่านครไกลรซ้อนหรือว่าตัวเมืองของแขวงโซนเขตตามลูกซ้อนที่เฮาซีนี่เลยทุกคนตอนนี้เฮาแม่นเลียวซ้ายนะพี่น้องจะพาพี่น้องอ่าขี่อ้อมวงเวียนพี่น้องง่ายๆขี่อ้อมวงเวียนอิงไก่เซโนไป็นวงเวียนทีใหญ่ ที่สุดของเมืองเซโนนั่นเองนะพี่น้องเนาะส่วนนี้ในคลิปหน้าเราจะมารีวิวอาวงเวียนปีงไกเซโนให้พี่น้องได้เบิ่งงํำกันอีกเนาะซึ่งเพื่อนจะมีการปรปับปรุงมูอนเป็นทีพักหลุดอีกบ่อหนึ่งนะที่ใหญ่อีกแห่งหนึ่งของเมืองเซโนนะพี่น้อง ส่งเส้นทางด้านหน้านีจะเป็นเส้นทางแยกอีกสองแหน,นะกันไปเนาะไปสื่อนี่เป็นจะเข้าไปนครไกรซ้อนเดือว่าตัวเมืองของแขวงสวรรคนเน์เตนันเองทุกคนส่วนเรียซ้ายนี่แมนจะวนกลับคืนจะาไปหาจุดเริ่มต้นที่เ,เข้ามาพอน้องนี่บอกตาบูกซรที่ีฮาสิแมนเข้าไปตัวเมืองหรือว่านครไกรซ้อนเองทุกคนแต่ว่าเฮาจะเลี้ยวซ้ายกลับคืนมาวนกลับคืน,วนไว้นนง่ายไปนองวนกลับคืน ไปจุดต้นไปอยู่ที่เมืองเซโนโอของเฮานั่นเองทุกคนนะถ้าว่าช่วงนี้พี่น้องทถนนได้อ่ามาฮอดเซโนโมาถึงปีงไก่มาถึงวงเวียนปีงไก่เซโนก็จะให้เบิ่งดีๆพี่น้องเส้นทางมันจะเป็นวงเวียนให้ไปตามลูกศรชิพเหินซี่นะพี่น้องนอนะนน้ำนะค่อยๆไปคอยมาในการสัญจรพี่นอ้องเบิ่งคักๆเบิ่งดีๆไปง่ายพี่น้องมาฮอดปีงไก่เซโนก็ได้สำหรับคลิปนี้มันเป็นคลิปรีวิวเส,ส้นทาง พยายามอธิบายให้พี่น้องเข้าใจที่สุดนะพี่น้องเนาะแล้วก็ให้เบิ่งในคลิปที่เฮาพาไปพี่น้องไปตามนี้นะพี่น้องประมาณนี้ถ้าพี่น้องท่านใดที่ว่าอ่าจากบ้านจากเมืองไปเนาะพี่น้องฟังลาวเฮาอยากให้เฮาไปรีวิวเส้นทางเส้นทางไหนในเมืองเซโนหรือว่าเมืองอุทุมพรก็รีวิวก็คอมเมนต์ได้นะเฮาจะไปรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งถ้าว่าคิดฮอดบ้านที่หอดเมืองบ่ได้มาหลายปีคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้ออยากเฮาไปรีวิวเส้นทางหมู่บ้านใดเฮาจะไปรีวิวตามคอมเมนต์ เดี๋ยวไปตามคำขอของพี่น้องเอฟซีที่ติดตามชมคลิปคลิปมีของเฮานเนานะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิไดขอจบก่อนขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาเองสิได้ขอกล่าวคำว่า bye บายบายสบายดีพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง